เทศบาลเมืองราชบุรีได้จัดงานวันเทศบาลประจำปี 2554 ที่เทศบาลเมืองราชบุรี นางสมานันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และพนักงานจ้างของเทศบาลเมืองราชบุรีร่วมกันจัดกิจกรรมงานวันเทศบาลประจำปี 2554 สำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ เทศบาลเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีฐานะเป็นตัวแทนของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ต่อการให้บริการสาธารณะ เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการแก่ประชาชนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี และสร้างความเจริญต่างๆให้แก่ประชาชนในเขตชุมชนเมือง ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมและพัฒนาได้ด้วยตนเอง เพื่อตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบเทศบาล กระทรวงมหาดไทยจึงได้มีการประกาศลงวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 กำหนดให้วันที่ 24 เมษายนของทุกปี เป็นวันเทศบาล สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเทศบาลเมืองราชบุรีก็ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเทศบาลเป็นประจำทุกปี โดยจัดให้มีการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายเป็นพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี และเจ้าหน้าที่อาวุโสเพื่อความเป็นสิริมงคลการจัดหน่วยบริการประชาชนเคลื่อนที่เป็นพิเศษ การจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับบทบาทและภารกิจของเทศบาล ให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกัน
ร่ำรวยเยอะๆมาก